สวัสดีครับ
มาจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับสาวหล่มสักอีกแล้วมื้อนี้เราก็ได้เชฟ มาตำบักหุ่งให้กิน ได้เมนูบักหุ่ง
นี่
เลยตำแบบอีสานอีสานเราบ่ใส่ได้บักเขือเทศเราใส่บักพริกเกลือน้อยเอา
นี่คือแบบบักเขือเขือเลยครับเด้อ บักเขือเขือบ้านเฮานี่บักเขือเขือ บักเขือเขืออ่อน ผมคือยังบ้านเฮาแหละครับผม นี่เลยปลาแดก ปลาแดกไหม้ครับ ปลาแดกไหม้
แซ่บเด้อ
ปลาแดกไหม้แซ่บนัวอยู่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ต้องใส่หลายโพดกับเข้มเพราะว่า ผงนี่คือผงนัวครับผม ผงนัว ผงนัวนี่ใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ้านผมบ่ใส่แต่ข้าวละซองครับ ใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหลาย พริกเขาใส่จาก แต่ว่าผมบ่ค่อยได้กิน เผ็ดนะครับ ใส่ไปจากประมาณจาก8หน่วยพอมื้อนี้8หน่วยกับเผ็ดแล้วพริกมีแต่หน่วยใหญ่ผมมีแต่หน่วยใหญ่เลย เลิกงาน ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัด ก่อนเลย แต่ว่าผมบ่ใส่กระเทียมนะครับ บ่ใส่กระเทียม ตำแบบบ้านๆเฮาเลย เกรงใจเขาแน่ล่ะเฮาขยันมันแบบกระเด็นนะใส่ตาเฮาเท่ากับแบบพวก หุงเศษแบบหุงเนี่ยใส่ไปจักหน่อยนึง เพื่อบ่ให้มันกระเด็นนะครับ
เป็นได้เจ้าว่าไม่ตำ ส้มบักหุ่งตอน4 ทุ่มเจ้าว่า มาเด้อมาเด้อมา จวดกันตอนดึกนี่แหละ
พอแต่เลิกงานครับผม เลิกงานมากอะไปเอาบักหุ่งมาตำ
ขังจานขังห้องเขาโยนครกใส่อยู่
มื้อนี้คิดว่าสิไปเอาปลาไหลมาต้มเป็ดก็ บ่ได้เข้าไปแล้วครับ พอแล้วเพราะว่าต้องตำแหลกหลาย มีบักเขือเทศครับ บางคนก็ใส่หลายเด้แต่ว่าผมสิบ่ใส่หลายนะครับมันสิแบบรสชาติมันสิเปลี่ยนไป มันสิเปลี่ยน นี่ เขาใส่แค่ สมีพอ
นี่เขาก็มาตำใส่ ลูกชิ้นจ้า
แต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดก็ เริ่มจืดจางแล้วนะครับช่วงนี้ ไปใส่มาใส่ก็ได้แล้ว เราไปใส่มาเลยนะครับ
พ่อครัวหัวปลาของเรา ลองเบิ่งหน้าตาและรสชาติด้วยจ้ะ จักสิออกมาเป็นจั่งใด แซ่บเวอร์บ่ สาวหล่มสักเจอกับหนุ่มร้อยเกินครับตอนนี้
อันกล้องบ่สามารถที่ถ่ายทั่วถึงคือว่า เขา แยกไปแบบไปล้างผัก ไปหั่นลูกชิ้นอยู่ มีดในห้องก็มีแค่เล่มเดียว
<laughs> จั่งซี้ล่ะจ้ะกับ คนโรงงานเอาอีหยังมากมายเนาะ
ก็คือแบบบ่ต้องซื้อมาอย่างมากมายนะครับเขาอะบ่ได้มาอยู่แบบ ตลอดไปนะเขาก็ได้เงินได้คำแล้วเขาก็กลับบ้านนะครับ เอามีดมา บักนาวกับบักนาวน้อยบักนาวอ่อนช่วงนี้บักนาวแพงหลาย สำเนียงนะครับพอบางไงครับผม แต่เขาบักนาวเขาเนี่ยก็ใส่เบิดเปลือกก็ได้เด้ ใส่ไปเลย
ผักเต็มถาดห้อง ได้
เจ้าบอกไอ้นี่มันก็สมแห้งดอก เอาสีใส่แกทำหนึ่งก่อน นี่คือ สำคัญของเขาคือ ปลาร้าสูตรส้มตำ ของไม้พิรมพรนะฮะ แซ่บไหม อันนี้หอม หอมอยู่ปลาแดกเขาเจ้า
เขาบ่ได้จ้างมาโฆษณาเด้อจ้ะแต่อันนี้แซบอิหรี
ปลาแดกเขาเจ้าแซ่บอีหลีส่วนมากอยู่ห้องผมก็กินแต่ปลาแดกใหม่นะครับ เป็นคนที่แบบว่ามากินแบบแจ่วปลาแดกจังซี่ นี่คือแบบ ลูกชิ้น
นี่แหละวิถีชีวิตของคนโรงงานเฮ็ดกับข้าว บ่คืออยู่บ้านเราเด้อจ้ะอยู่บ้านเรานี่ยังว่ามี มุ้งมีที่มีทางให้เฮ็ดดีๆของเราก็นี่แหละ เฮ็ดกับข้าวก็อยู่ตรงนี้นอนก็นอนนี่กินก็กินอยู่กับนี่ละจ้ะห้องเดียว มุ้งเดียว
แต่ว่าผมจะใส่น้ำตาลสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อแบบว่า
แต่เขาบ่นั่ง นี่ก็มี หนุ่มเมืองร้อยเกิน เฮ็ดกับข้าวมาเนี่ย
เผ็ด
พริก8 เม็ดปกเผ็ดซะ เม็ดหลายเนาะ
พอแล้ว
อ้าวนี่ เสร็จ
นี่เลย
มา เรามาเริ่มกินกันเลย นี่เราก็กินกับ
มาม่า
เส้นมาม่า จับด้วยพี่น้อง ผักกระเทียม
บ่ค่อยถนัด
ใช้เขาบอกทันได้ทาเฮีย
บ่ค่อยถนัด
ผู้นึงเกิดมาเตี้ยผู้นึงเกิดมันยาว มันไม่ค่อยเสมอกัน
ไม่อยากไปใส่มือหรอกใส่ตะเกียบ ใส่มือนี่ครับน้อง บานๆเลย ใส่มือว่าต้องกับล้างมือมาแล้วล่ะ กินคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง แซ่บหลาย ตำหุ่งหน่อยเดียวครับผม ของเคียงหลายๆ ครับ หอมครับผม หอมแดง บ้านผมไม่ต้องปอกเปลือกครับ ตำเองเผ็ดเอง
แซ่บขนาด กินกับผักกระเฉด ทิชชู่ก็บ่มี
เผ็ดหลาย เผ็ดแห้ง
ช่วงนี้ฝนตกดุ กินหอมแดง ต้านหวัด ห่วงเบิ่งละครไปนำเด้อ ใจกินพร้อมเบิ่งกันพร้อม
บักพริก8หน่วยนะครับพี่น้อง หอมแดงนี่หัวใหญ่ครับ ไม่ต้องแกะกินเบิดเลย
ตำเองค้างฮึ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 
หอมครับ
ใส่พริก8 เม็ดเผ็ดหลายว่าซั้นงึดหลายเนาะ ข่อยใส่เป็นกะละมัง แซ่บเด้อเนาะ
แก้เผ็ด นี่ก็ขม ขามกวนจากเพชรบูรณ์ เผ็ด เป็นไร เมียอยู่เฉยครับ เขาเจ้ากินได้ผมกินบ่ได้ คักหลาย เพิ่น กินมับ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 บ่ย้านเผ็ดเลย ตำเองเผ็ดเองนะครับผม คนอื่นกินได้เจ้าของกินบ่ได้ ขามกวน
ก็เอาทอดมาตักเยอะๆเข้าไป
คือบอกนะครับ กินอย่างเดียว <laughs> บอกว่าได้เท่านี้กินครับผม บ่แม่นหยังเดะแต่ว่าเผ็ดได้เก็บอาการนะครับ เอากินเส้นมาม่า
มื้อนี้บ่เว้าหลายแซ่บคักนะ
บ่ต้องบอกหยังหลายครับ ฝีมือ คนร้อยเอ็ด
ขี้คุยหลาย ย่องบ่ได้ หรือ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาคนกินครับผม กินบ่ปากนะครับ
คำนี้คำสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า แค่นี้ละจ้ะ นี่เด้อ